สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว เช่นเคยครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งรถอ่าของแปลกครับพี่น้อง เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนี่ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยาก ให้ลองขับ อธิบายให้เข้าใจเบิ่งแหน่ว่าไอ้ ยู เอ็ม ไทสันเนี่ย มันใช้งานจังได อ่ะมาเบิ่งครับรถคันนี้เป็นอ่ายี่ห้อ ยู เอ็ม ไทสันห้าสิบห้าแรงครับพี่น้อง ยู เอ็ม ไทสันห้าสิบห้าแรง เอ่อ คันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่า ประวัติผมก็บ่ได้ฮู้เอ่อมากมายดอกก็ฮู้แค่ว่านิดๆหน่อยๆเนาะคันนี้ผลิตในประเทศประเทศจีน ผลิตในประเทศจีนครับ เป็นรถอ่าค่อนข้างใหญ่ขนาดใหญ่ ล้อหลังนี่ขอบยี่สิบแปดครับพี่น้อง ล้อหลังนี่ขอบยี่สิบแปดยางนี่ ใส่จนเท่าพุ่นละดอกยางขนาดนี้ ยางหนาๆเลย ยางหนานี่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับขอบยี่สิบขอบยี่สิบครับพี่น้องยางหนาขอบยี่สิบ รถ ยู เอ็ม สามนี่เป็นระบบเอ่อแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง เครื่องยนต์สี่สูบครับผมพวงมาลัย power บ่หนัก เครื่องยนต์สี่สูบ พวงมาลัย power แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง เป็นระบบเกียร์อยู่อ่ะล้อหน้าขาทั้งหมดนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งรายละเอียด อ่ะมาเบิ่งครับโดยรวม รถคันนี้ราคาแปดหมื่นห้าได้พี่น้องเด้อแปดหมื่นห้าซ้ำเก่า จากคลิปที่แล้วนี่เพิ่นถามว่าไฮดรอลิกใส่ได้บ่พอพี่โทใส่ได้บ่อ่ามื้อนี้สิมาไขข้อข้องใจกัน รถคันนี้เบิ่งโดยรอบนะครับ ก็บ่ได้งามหรอกครับแต่ว่าราคามันถือเนาะพี่น้องเนาะเครื่อง เครื่องก็โอเคอยู่ใส่ได้สตาร์ทติดง่ายนี่คือถือว่าโอเคละ เนี่ยยางนี่ก็ซ้ำกันครับยางฟังคุณงามสำใดยางฟังนี่งามสำนั้น ด้านหลังก็มีหัวซึมแน่ครับรถคันนี้สิมีหัวซึมแน่ผมบ่ได้เก็บงาน มาเบิ่งครับพอพีทีโอด้านหลัง เอาพีทีโอยางด้านหลัง เดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทให้เบิ่งนะครับเด้อมันหัวซึมอยู่ครับบ่ได้เก็บคันนี้บ่ได้เก็บงาน เดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทลองขี่ ให้เบิ่ง ลองสตาร์ทแล้วก็สิลองเอาไอ้ ไฮดรอลิกขึ้นลงให้เบิ่ง ผมใส่งานได้บ่พี่น้องเพิ่นถามหลายคนเนาะ สตาร์ทง่ายครับแล้วก็นี่ อ่าไฮดรอลิกครับไฮดรอลิกขึ้นลงได้ครับ ไอ้เตียน ทัดมาเหยียบเบิ้งมาเหยียบเบิ้ง เดี๋ยวคนละทางแล้วก็ มาเหยียบลง ลงได้ครับ ลงแบบปกติ อ่าโอเคลงได้ พอพอแล้วไป เดี๋ยวสิลองขับไปเบิ่ง เอามันลองนี้ตามไปใกล้ เดินหน้าถอยหลังตรงนี้ครับ เดินหน้า โอ้ถอยหลังถอยหลัง อ่าถอยหลังอันนี้ ทำให้ขับข้างหลังเดินหน้า เดินหน้าอันนี้ถอยหลัง เหมือนกับเกียร์ทางเรื่องนี้ครับผม เดินหน้า เดินหน้า ถอยหลัง ขับง่ายขี่ง่ายอยู่ครับ หมอพี่โอครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง เดินหน้าเร็วสำไหนถอยหลังเร็วสำนั้น รถคันนี้ครับเครื่องไงดีเครื่องเครื่องถือว่าโอเคเลยนะสตาร์ทติดง่ายเลยกะ ขับได้ขี่ได้ ราคาแปดหมื่นห้า ตามสภาพแล้วพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนบ่มีอุปกรณ์หยังโต๊ะเปล่า ขับซีนี่ ขับซีนี่ใส่บ่ได้ ขับซีต้องไปเก็บงานเองอ่าบอกไว้ก่อนขับซีต้องไปเก็บงานเองขอคนที่รับสภาพนี้ได้ครับผม อ่านี่ละตามที่เห็นนี่ละแปดหมื่นห้าครับรถคันนี้ใหญ่ขับเคลื่อนได้แล่นได้แล่นเร็วด้วยซ้ำโอเคเลยนะสำหรับลาก ลากเทรลเลอร์ ลากเทรลเลอร์หรือว่าอยากเสียไปไถนะหรือว่าอยากสิ ลากขึ้นตัวอย่างเนาะ สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้เอาไปไว้ในใส่ในเกษตรกรรมหรือว่าไว้อยู่ในไอ้ ฟาร์ม หมอครับคันนี้แปดหมื่นห้าถือถือมากๆเอ่อถือว่าถือเลยล่ะ สำหรับรถที่ขี่ได้แล่นได้ เมื่อนี้ก็บ่ว่าหลายย้ายห่างครับพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆละกันเพราะว่าใครของใจที่พี่น้องผมบอกว่าอยากอยากรู้ว่าหางมันยกขึ้นได้บ่เขาพี่โตใส่ได้บ่ ขับขี่เป็นจังไดอธิบายให้ชัดเจนอ่ะผมก็อธิบายให้ชัดเจนแล้ว มื้อนี้มีข้อสงสัยหยังก็ทักไลน์มาได้นะครับเด้อเออทักเฟซมาได้หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ โทรมาก็ได้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่เบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมครับพี่น้อง อ๋อมีเบอร์ลูกสาวอย่างน้ำอยู่ เดี๋ยวสิเอ่อ เอาเบอร์ลูกสาวลงไว้ให้นำ มาเบิ่งรถได้ที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องบ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เอ่อสนใจกับมาทดลองขับลองขี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อราคานี่แปดหมื่นห้านี่ก็ส่งฟรีให้ได้อยู่สามร้อยกิโลเมตรเด้อครับพี่น้องเด้อ สามร้อยกิโลเมตรราคานี่ราคานี่ได้พี่น้องราคานี่คือหยัง <coughs> ราคานี่ก็คือบ่ต่อ คำแม่นต่อร้องมาคนเองก็ได้คำแม่น มาคนเองนี่ก็ลดให้ได้อยู่ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ว่ารับรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มันได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับบอกหลายอย่าห่างไปแล้วขอบคุณครับ
ประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสอง มีครบทุกอย่างเลือกได้เลยพี่น้อง มีโรตารี่ผานไถก็มีพร้อม ราคาบ่แพงไปส่งให้ฮอดหม่อง ฟังเบิ่งก่อนอย่าท่านเฝ้ากดข้ามหนี้ ใจเย็นๆคันแม่นอยากได้ของดี ราคาบ้านๆพ่อบ้านได้ของฟรี มาต่อรองเอาเว้าง่ายอีหลี เงินบ่พอเอาแต่หล่อไปกะไดทางเฮายินดีนำไปรับใส่สร้างซ่อมกะมีสร้างมั่งกะหลาย โอ้ยคอยเว้าเล่นกะสร้างซ่อมนั่นละอาย จักแรงมามาลองเลือกเบิงเอา คันน้อยคันใหญ่สภาพใดบ่ทันเก่า กินน้ำเย็นเย็นๆละคอยจ้าคอยเว้า จังตัดสินใจมักคันใดก็ลองเอา มาทดลองขับได้ตามใจมัก คันบ่เมื่อยก็เอาให้มันคักๆหว่านข้าวให้น้ำไถให้แล้วจังพัก สิหุงข้าวทาบัดลังหาเจ้ามันคัก ประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสอง มีครบทุกอย่างเลือกได้เลยพี่น้อง